สวัสดีครับ ตอนนี้ได้เวลาเลิกงานอีกแล้ว ได้เวลาเลิกงานแต่ วันคืนนี้เราจะไม่คุย ปิดไฟก่อน เราจะไม่คุยเรื่อง เสียงอะไรวะ ไม่คุยการเมืองไม่คุยอะไรทั้งนั้นอีกแล้ว เพราะว่าโดนแบนเขาแบนไม่ให้ ห้ามทำอาหาร ไลฟ์สด ในครัว แต่ตาคั่งก็จะเปลี่ยนใหม่มาเป็นมาคุย เรื่องผี คุยเรื่องผีเลย ตรงไหนวะเนี่ย รถ คันนั้นขึ้นไป บนฟุตบาททำไมนะ ห้ามขึ้นบนฟุตบาทเนี่ย ช่างเขา แท็กซี่มั้ง เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องผีนะครับที่จริง ตาคั่งอยากเล่าเรื่องไอ้ เหตุการณ์บนผับบนนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวนะ จะมีคนว่าป่ะ เนี่ยห้องที่เปิดไฟอ่ะ ห้องที่เปิดไฟข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นห้องไอ้ มอนิเตอร์เป็นห้อง CCTV เขาอะ แต่ที่จริงอะ ก่อนหน้านี้หลาย 5-6 ปีก่อนอะ มันเกิดเหตุฆาตกรรมแต่ตาคั่งจะไม่เล่าเพราะว่าแต่ก่อนผับนี้ไม่ได้ชื่อนี้นะครับไม่ได้ชื่อแชมป์นะครับ มันชื่อ กิวสไปกินสปอยตาคั่งจะมาเล่าให้ฟังทีหลังวันนี้ตาคั่งจะพาไป ล่าท้า ไปเลาะหาดูว่า เนี่ยจะมีตึกเนี้ย ผับเนี้ยจะมีห้องเดียวนี่แหละเปิดไฟไว้ตลอดเพราะว่า <laughs> ไอ้เจ้าของตึกมันกลัว เดือนนี้จะมียูโรนะมีบอลยูโรแต่ช่างมันเถอะเพราะว่าเราไม่ได้สนใจบอลยูโร วันนี้ผับเพื่อนยังเปิดอยู่อดัมยังเปิดกดเบียร์กินอยู่เลยเนี่ย เพื่อนกัน แต่ทีนี้ตาคั่งจะพาไปดู ไปเลาะดูว่า ไอ้ เราจะไปล่าท้าผี รายการอะไรวะ Ghost Hunter เอาโอ้ยจะมาพาหาผีก็มีแต่เบียร์มีแต่ไฟอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คงไม่มีคนมั้งครับ ตรงนี้เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์นะครับ ทีนี้มันอยู่ในเมืองมากไปอ่ะในทาวน์มากไปมันเลยมีแสงสว่าง โบสถ์นี้เป็นโบสถ์เดียวในเมือง ที่ตาคั่งอยู่ เนี่ยยังมีหลุมศพอยู่เลย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยหลุมศพเหลือหลุมศพอยู่2หลุม แต่บางเมืองเนี่ย มีหลุมศพเยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นหลุมศพเก่าหลายร้อยปีแล้วแหละ เป็นหลุมศพ เขาคงนอนอยู่มั้ง โอ้มีคนเอาดอกไม้มาวางไว้ด้วย ไปทำอะไรวันนี้มาพามาดูผี พามาดู ผีหลอก <laughs> เราก็จะหาทางไปหาผีหลอกนะครับ <laughs> อยากเห็นผีหลอก คุณ ทีโอดอร์ทีโอดอร์ ก็พามาหาผีนะ <laughs> เป็นโบสถ์ในเมืองนะครับ <laughs> เป็นโบสถ์ในเมืองเฮ้ยถามไปทั่วแต่สู <laughs> คนกำลังจะบิ้วอารมณ์ไอ้บิ้ว ไอ้นี่อยู่ ดูดิเนี่ยไฟสว่างจ้าขนาดนี้คงไม่มีหรอกผีอ่ะ ไปดีกว่าเว้ย <laughs> ไปตามหาผีทางไหนดีกว่าตรงนี้เป็นโบสถ์ครับ <laughs> ปกติเป็นโบสถ์ไอ้ ตอน เอ้ามันเด็กแล้วคนจะไปใช้มันตีหนึ่งแล้วตัวนี้เป็นโบสถ์ชื่อ <laughs> โบสถ์ อ้าวลืมชื่อแล้วกู ไหนไปดูสิ แบ็คพูเชิร์ต เป็น ช่างชื่ออะไรเป็นโบสถ์คริสต์ เป็นโบสถ์คริสต์แล้วกัน กำลังหาทางมาบิวอารมณ์มันถามหาคน มาตามหาผีจะมาถามหาคนนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาผีครับ <laughs> ไปตามหาผีแล้วมันจะเอ๊ะคอมเมนต์นี่นะ <laughs> อยากให้ตะโกนทำไมมันดึกแล้วครับมันดึกแล้ว ฮะ มันดึกแล้ว สิให้ตะโกนเฮ็ดหยัง ถามแน่ <laughs> มันดึกแล้วเนี่ยมันดึกแล้ว มันไม่ใช่ 2-3 ทุ่มนะ คุณจะให้ผมมาตะโกนเนี่ย เอาแล้วกันไม่ต้องมาดูหน้าคน พามาดูผีหรอกนะ เนี่ยครับตึกนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เขาอนุรักษ์ไว้อยู่เป็นตึกแฝด เป็น มันทำสวยนะแต่ว่า มีคนอยู่ไหมเนี่ยข้างล่างเป็น ตรงนี้เป็นร้าน เกมสล็อตนะครับข้างบน จะเป็น ตึก ไม่เคยเห็นไฟเปิดเลยนะ หรือว่ามันดึกไปแล้ว อ๋อส่วนร้านนี้เป็นร้านผีการพนันครับ <laughs> <laughs> ส่วนนี้ร้านนี้สำหรับผีการพนัน ร้านผีการพนันนะครับ ผีมีหลายประเภทนะ ประเทศอังกฤษเนี่ย รู้ป่ะเนี่ย แต่ร้านเนี้ยเหมาะที่สุดเลยสำหรับผีพนันนะครับ free bet เสียผู้เสียคนมาเยอะแยะแล้วตัวเนี้ย เสียผู้เสียคน เสียผู้เสียคนมาเยอะแยะแล้ว พามาตามล่าท้าผีเนี่ยก็จะให้เข้าไปอะไรแล้ว มันยังไม่ถึงที่จะเข้าหาผีฮะคุณเทียวดอร์ ฮะชื่ออะไรเนี่ยเทียวดอร์ตั้งชื่อจริงป่ะนี่พ่อแม่ตั้งให้เปล่าเนี่ย เออคาร์ลอสคาร์ลอส where are you watching from tonight? I just to do the ghost hunt, Ghost Hunter. Yeah, this one, this building is called Sleep Time. Actually now it's turned to the Catholic room for the black people. If you see, it's a lot. Hello, hello, <laughs> good. ไม่รู้จะพูดยังไงRoger. Oh, you watching from New York. <laughs> We are live from UK, United Kingdom. Yeah. ตัวนี้จะเป็นไอ้โพสต์นะครับเขาเรียกโพสต์ <laughs> เป็นตู้จดหมาย ถ้าใครมาประเทศอังกฤษแล้วได้เจอตู้จดหมายนี่ก็จะถือว่ามาถึงประเทศอังกฤษนะครับ This is called British Post Box Post Box. It still have in around this town. เรามาพามาดู Post Box <laughs> อืมจะไปคุยกับเขาทำไมเล่า <laughs> เขาเป็นคนฝรั่ง <laughs> เมื่อกี้เรายังทักทายกับแท็กซี่เลย <laughs> อ่าอันที่จริงตาคั่ง คนรู้ตาคั่งทั้งเมืองนะครับ ทีนี้เราจะพามาดู ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เอ๊ะตัวนี้เป็นโรงแรม โรงแรมที่ข้างบนไม่มีคนพักครับ ข้างบนไม่มีคนพักแต่ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอะยังเป็นผับ เขาเปิดเป็นผับอยู่แต่ข้างบนอ่ะไม่เปิดเป็นโรงแรมนะเอ้าผับนี้ยังเปิดนะเนี่ย เปิดป่ะเนี่ย โอ้ไม่เปิดคงเสียงอะไรวะ เสียงอะไร เอ้า นก ไปดีกว่า กลัว <laughs> เราพามาดู ตัวนี้ผับประจำตาค้าง <laughs> ผับประจำตาคั่งครับ <laughs> ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว เขาปิดไปแล้ว เราจะเดินไปแล้วก็ พา ดูบรรยากาศของ ประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษตอนนี้ <coughs> มันตี 1แล้ว เราจะพาไปดูว่ามันมีตึกตึกหนึ่งที่ สร้างมาเป็น100 ปีนะครับ สำหรับใคร ที่ ฟังภาษาไทยออกก็ฟังเป็นภาษาไทยนะครับ So tonight I gonna show you, no, I gonna walk to see the building. The building is named the Regent. The Regent is built in the 1964. It ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด <laughs> 1964 over there. It's not far. See, a lot of people who like to hunting, we say hunting, is view there. See มันจะอยู่ตรงนั้นครับ เป็นตึก A lot of people love to hunting. Some many people pay the money for the trip to find the hunting. If you see the top, see on the top have the hole. ข้างบน มันจะมี ป้อมยามอยู่ ตึกนี้เขาสร้างขึ้นมาเป็น100 ปีแล้วครับ สร้างขึ้นมาเป็น100 ปี แล้วก็ มีตำนานผีสิงว่า มีผีสิงเดินไปเดินมานะครับ แต่ที่จริงข้างในน่ะเป็นโรงหนัง สมัยแต่ก่อนเป็นโรงหนัง อ้าว มาเจอไฟแดงซะแล้วเป็นโรงหนัง เราจะ เสียงอะไรวะ อ้าวพูดไปพูดมาพูดเรื่องผีก็กลัวตัวเองเหมือนกันเว้ย <laughs> เออพามาดูเนี่ย แต่ก่อนเป็นโรงหนัง มันก็น่ากลัวอยู่นะ It's 12 o'clock now in UK. Look. This other way you can't get in. But look at the window. It's locked. เป็นประติมากรรมตั้งแต่สมัย100 ปีก่อนนะ100 ปีก่อน แต่ข้างในเดี๋ยวนี้เป็น เป็นตึก Inside here is a second hand shop, second hand shop. It's second hand shop, but the building is still look good because they have refurbished in 2016. เขารีโนเวทใหม่ตอนปี 2016 นะครับตาคั่งไม่ได้พูดมั่วๆนะ <laughs> จะโชว์อยู่ จะโชว์อยู่ while walking from my workplace to home. See at Q Center Auction House Cinema inside เป็นโรงหนังเป็น Auction House คือประมูลของขายของนะครับ อ้าว ประมูลของขายของ แต่มันยังดูอาถรรพ์ ยังดูน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับกลางคืนเวลาคนเดินเนี่ย คนไม่ค่อยเดินผ่านมาผ่านไปแถวนี้ <laughs> ก็มีตาคั่งคนเดียวนี่แหละที่กล้าเดิน กล้าเดิน กล้าเดินแบบใส่หมวกแบบนี้มานะครับ ใส่หมวกแบบนี้มา มาเดิน แล้วก็มาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังว่าผีตรงเนี้ย มันไม่มีจริงหรอก <laughs> ผีไม่จริงหรอก <laughs> ตาคั่งมาเดิน เดินแทบทุกวันอะเดินแทบทุกวัน เดินแทบ ไอ้ตัวนั้นยังน่ากลัวกว่าเลย นู่น เห็นปะ ไอ้ตัวนู้นน่ะ น่ากลัวกว่า เบอร์เซิร์ก เบอร์เซิร์ก <laughs> ตอนนี้ <laughs> ประเทศไทย เอ้ย ไม่ใช่ประเทศไทยสิ ประเทศอังกฤษ 6 ทุ่มครับ 6 ทุ่ม <laughs> 6 ทุ่มแล้ว 6 ทุ่ม คือมัน ตึกนี้มันมีตำนานมาเรื่อยๆแหละ เดี๋ยว คือตาคั่งช่วงนี้ยุ่งมากเลย แล้วก็มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ เพราะว่ากำลังจะคุยแต่เรื่องการเมืองของประเทศอังกฤษให้ฟังนะครับ เผื่อคนสนใจมันจะได้มีความรู้เรื่องการเมืองต่างประเทศมั่ง เราจะไม่เล่าเรื่องผี <laughs> เผื่อมีคนสนใจการเมืองต่างประเทศ แล้วมันจะได้มีความรู้ ตาคั่งก็เลยสนใจแต่การเมืองอังกฤษตอนเนี้ยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพัก อีกหน่อยตาคั่งจะพาไปดูนู่น ฝั่งนู้นอ่ะ มันเป็นตึก Salvation Army มีเรื่องผีเหมือนกัน ติดๆกันจะเป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ ตาคั่งไม่ได้พามาเดินดูมั่วๆซั่วๆนะครับ ทำการบ้านมาเยอะเหมือนกัน <laughs> ที่เห็นมาเนี่ย เล่ามาเนี่ย ทำการบ้านมาเยอะนะครับ เดี๋ยว บ้านแถวเนี้ย หลังเป็น100ปีทุกหลังนะครับสร้างมาเป็น100ปีทุกหลัง ถึงจะเห็นอย่างเงี้ยต้องบิ้วใหม่ ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว <laughs> โอ้โหวันนี้ต้องอาบน้ำที่ว่าเมื่อเช้าไปวิ่ง ลืมเลย เดี๋ยวตาคั่งพาไปดู ข้างหลัง ไอ้เมื่อกี้เนี่ยครับ พาไปดูข้างหลังเลย บ้านตาคั่งอยู่ หลังบ้านไอ้หลังตึกผีสิงเมื่อกี้เนี่ย นะครับ หลังตึกผีสิงเมื่อกี้ เดี๋ยวหารองเท้าก่อน เกิบก่อน หาเกิบ จะพาไปดูครับ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน เอาชาวบ้านชาวช่องเขานอนหมดแล้ว พูดดังไม่ได้ เนี่ยครับ มันมืดมากจริง ถ้าเห็นไอ้ตรงโดมสีขาวๆนั่นแหละครับ ซูมให้ดูได้ บ้านตาคั่งอยู่หลังเนี่ย อยู่หลังตึกผีสิงเนี่ย น่ากลัวมาก อยู่บ้านกับแมวครับ เปิด แมวก็ซื้อบ้านให้แมวอยู่ ซื้อบ้านให้แมวอยู่ครับ <laughs> ซื้อบ้านให้แมวอยู่ ตอนนี้มันดึกมากแล้ว เราพูดดังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ รบกวน บ้านเขา รบกวนบ้านเขา นะครับ รบกวนเพื่อนบ้านเขา ตาคั่งก็มาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านเนี่ย ไอ้ข้างหลังที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เป็นตึกผีสิง เขาเรียก คนอังกฤษเขาเรียกชื่อตึก Regent ตึก Regent มันไม่ใช่ตึก ไม่มีคนใส่ชุดขาวไอ้ที่เห็นน่ะ มันเป็นโดม ข้างบนหัวน่ะมันทาสีขาว ไม่มีคนใส่ชุดสีขาว ไม่กลัว ตาคั่งไม่กลัวผีนะครับ จะเล่าให้ฟัง ที่จะเล่าให้ฟังนั่นแหละ มันมี เดี๋ยวจะเอา description มาใส่ใต้ไลน์นี้ด้วย สวัสดีครับ